เรื่องจริงผ่านจอ
เมื่อถึงวัยที่ต้องเกษียณตัวเองจากการทำงานหลายคนอาจจะใช้เวลานี้เพื่อที่จะได้พักผ่อนหลังจากที่ทำงานมาเกือบทั้งชีวิตใช่ไหมครับแต่คุณตาจำเนียนสอนทุ่งหรือตาตุ่นชาวจังหวัดสุโขทัยวัยเจ็ดสิบปีผู้นี้เขาไม่ได้ใช้เวลานั้นเพื่อพักผ่อนครับแต่กลับเตรียมตัวหาอาชีพในวัยเกษียณที่ไม่ว่าใครที่ได้เห็นแล้วก็ต้องหวาดเสียวไปตามๆกัน ด้วยอายุด้วยความสูงที่เทียบเท่าตึกสี่ชั้นใครที่ได้เห็นรับรองได้ว่าจะต้องอึ้งกันทั้งนั้นไปลุ้นกับความสามารถของตาตุ่นผู้นี้ครับ
ความสูงแค่นี้เหรอ ลุงตุ่นทำได้แค่นี้สูงกว่านี้ก็ลุงตุ่นทำมาแล้วแค่นี้จิ๊บจิ๊บ
กองมะพร้าวหลายสิบลูกที่เห็นอยู่นี้เป็นมะพร้าวที่ได้จากฝีมือตาตุ่นล้วนๆครับ ซึ่งความสามารถพิเศษในการปีนต้นไม้สูงๆแบบนี้แหละครับทำให้แกสามารถยังคงประกอบอาชีพได้สร้างรายได้จุนเจือครอบครัวครับ
ทำไมถึงคิดยังทำอาชีพเสียงๆบนความสูงแบบนี้
มันก็มันไม่มีที่จะทำอะไรได้ครับทำอะไรไป ทำงานที่อื่นเขาก็บอกโอ้อายุมึงนี้แล้ว ไม่ให้ไปเราก็เราอย่างเงี้ยครับแต่เราก็ยังจะทำได้แล้วเขาไม่ไว้ใจเราไง
เมื่อถึงเวลาที่จะต้องขึ้นต้นมะพร้าวสิ่งที่จะเป็นอุปกรณ์ช่วยเหลือให้ตาตุ่นสามารถทรงตัวได้โดยไร้อุปสรรคเมื่ออยู่บนต้นมะพร้าวนั่นก็คือมีดเล่มนี้เล่มเดียวเลยครับ
แล้วเวลาก่อนจะปีนนี่เรามีการเตรียมตัวใช้อุปกรณ์อะไรบ้างครับ
ไม่มีอะไรครับมีแต่มีดอันเดียวที่ขึ้นไปอ่ะ มีแต่มีดขึ้นไปอันเดียวอะไรก็เครื่องอะไรทุ่นแรงอะไรไม่มีขึ้นใช้
ทำไมเราไม่ใช้อุปกรณ์ช่วย
มันใช้ไม่เป็นแต่เขาอะครับบางคนนี่เขามีบ่วงมีอะไรเขาขึ้นได้เราใช้ไม่เป็นเอามือเปล่าของเราเนี่ยมันระมัดระวังง่ายไง พอใช้บ่วงเกิดไปบ่วงขัดอะไรก็ อันตราย
ข้อควรระวังก่อนที่เราจะปีนอ่ะ
เราปีนเราก็ต้องระวังดูว่ามันมีแตนแล้วมีมิ้นมีอะไรอยู่บนไหมอะไรไหมเนี่ยเราขึ้นไปต้องตรวจดูให้เรียบร้อยซะก่อนนะครับ
แล้วในเรื่องของสุขภาพเราล่ะ
สุขภาพก็เราก็ตรวจของเราเรียบร้อยแล้วอ่อนแอเราก็ไม่ต้องขึ้นเงี้ย ให้เต็มที่เต็มร้อยใจเต็มร้อยอะไรเงี้ย
ได้เวลาที่จะโชว์ทั้งฝีมือฝีเท้ากันแล้วครับฉายาอาจารย์ลิงที่ว่ามันเป็นอย่างไรไปชมกันเลย
เหนื่อยแล้วแก
ต้นมะพร้าวที่เราเห็นอยู่นี้มีความสูงอยู่ประมาณ สิบแปด เมตร ตาตุ่นเล่าให้เราฟังว่า สมัยก่อนแกสามารถปีนได้ สามสิบถึงสี่สิบ ต้นต่อวันเลยทีเดียว แต่ด้วยสภาพอากาศในปัจจุบันที่ร้อนจัดโดยเฉพาะช่วงนี้ทำให้ตาตุ่นขึ้นมะพร้าวได้แค่ช่วงเช้าและก็ช่วงเย็นเท่านั้น แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังขึ้นได้มากถึง ยี่สิบ ต้นต่อวันเลยทีเดียวครับ โดยที่แกคิดค่าขึ้นมะพร้าวหนึ่งต้นเป็นเงิน หนึ่งร้อย บาทครับ อาชีพนี้นอกจากจะสร้างรายได้ในวัยเกษียณให้ตาตุ่นแล้ว ยังสามารถช่วยให้ตาตุ่นได้ทำบุญใหญ่ๆในทุกๆปีอีกด้วยครับ เพราะเมื่อมีงานบุญที่วัดนากาหลง ตำบลนาเชิงคีรี จังหวัดสุโขทัยเมื่อไหร่แล้วก็ ตาตุ่นก็จะปีนขึ้นไปเก็บมะพร้าว เพื่อนำไปทำขนมเลี้ยงพระในงานเมื่อนั้น โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆกับทางวัดเลยครับ เรียกได้ว่ามอบให้ทั้งแรงกายและแรงใจจริงๆ
ยังแข็งแรงอยู่เหมือนเดิม เราดูการปีนมะพร้าวในคนหนุ่มๆสู้ไม่ได้ ก็เป็นรู้จะเป็นบุญกุศลของแกด้วยนะสุขภาพร่างกายแข็งแรง เพราะว่าวัดมีงานมาเกือบยี่สิบปี ก็ให้ลุงตุ่นขอความร่วมแรงร่วมใจกับลุงตุ่นแกก็ช่วยทุกครั้งมา สรุปแล้วก็เป็นเกือบเกือบยี่สิบปีได้
ก็ได้ว่าจ้างพี่ตุ่นเนี่ยเขามาขึ้นมะพร้าวนะครับ เพื่อเพื่อเอ่อมะพร้าวในสวนมันเยอะก็จะเอาไปถวายวัด ปรากฏว่าเอ่อแกปีนขึ้นปีนลงปีนขึ้นปีนลงปีนขึ้น จนกระทั่งจบภารกิจ คราวนี้ผมก็เดินไปถาม บอกขอขอขออนุญาตครับ เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้เรียกกันถูกใครเป็นพี่เป็นน้องเนาะจะได้เรียกกันถูก เขาบอกว่าผมอายุเจ็ดสิบสองโอ้ตายผมก็ต้องยกสวัสดีครับพี่ตุลเออก็ต้องยกยกยกมือไหว้แกแหละนะครับนะสรุปแล้วคือถ้าในความคิดที่ว่าคนอายุเจ็ดสิบสองมาขึ้นมะพร้าวร่างกายแข็งแรงแค่นี้ผมพูดได้คำเดียวว่ายอดมนุษย์จริงๆครับ
หลายคนอาจจะมองแกเป็นยอดมนุษย์ที่สามารถอยู่บนความสูงกว่า ยี่สิบ เมตรได้ด้วยวัยนี้ แต่สำหรับคนในครอบครัวก็ยังคงกลัวและเป็นห่วงแกในทุกๆครั้งที่แกขึ้นไปอยู่บนความสูงแบบนั้นครับ
อายุแกก็จนป่านนี้แล้ว แต่แกก็ยังขึ้นได้นี่เองก็นึกเป็นห่วงเหมือนกันกลัวแกจะพลาดลงมาอะไรอย่างนี้แต่แกก็มั่นใจว่าแกขึ้นได้
ถือว่าเป็นอาชีพวัยเกษียณที่น้อยคนจะสามารถทำได้ เพราะนี่คือความสามารถพิเศษ มาจากความชำนาญและประสบการณ์ที่สั่งสมมาเป็นระยะเวลานาน ซึ่งที่ตาตุ่นสามารถคล่องแคล่วว่องไวในการขึ้นมะพร้าวได้อย่างกับลิงนี้ นั่นก็เพราะว่าแกดูแลสุขภาพเป็นอย่างดี ไม่ดื่มสุรา ไม่สูบบุหรี่ จึงทำให้แกยังมีเรี่ยวแรงที่จะประกอบอาชีพนี้ได้สบายครับ
เนี่ยให้หาที่ที่มันง่ายๆปลอดภัยอะไรไปอย่างเงี้ยอย่างนี้มันก็ไม่มีเสี่ยงที่มันจะมาทำได้อะอายุเดียวกันนี่มันไม่มีมันน้อยคนที่จะทำอย่างเงี้ย แนะนำก็ให้ไปหาทำที่งานที่มันเบาๆอะไรไปอย่างเงี้ย
คำว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขใช้ได้กับตาตุ่นผู้นี้แน่นอนครับ แม้ว่าจะถึงเวลาแล้วที่ต้องใช้คำว่าสูงวัยกับตาตุ่น แต่หัวใจของแกและร่างกายไม่ยอมเกษียณจริงๆเลยครับ เรื่องจริงผ่านจอ